จากการที่รัฐบาลประกาศอย่างเงี้ยทางร้านของลุงได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างครับ
เดือดร้อนนะเดือดร้อนมาตลอดนะฮะ
ครับ ก็ ยังไงบ้างครับลุง
ก็เดือดร้อนมาเพราะ แต่กับกำลังคนมันก็น้อยที่จะไม่มีเพราะโรคมันเยอะอะนะ
อืม
วัคซีนมันมาช้ากว่า
อืม
กว่าโรค
อืม
แล้วรัฐบาลมานั่งแจกเงินแจกเงิน แจกเงินมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก
อืม
ถ้าวัคซีนเข้ามาเยอะๆฉีดทุกคนเนี่ย
อืม
มันช่วยได้นะ
อืม
นิสัยคนไทยเราอย่างน้อยมันก็หากินกันเองได้
อืมอืม
เหมือนไก่อ่ะ คุยคุยเขี่ยๆอย่างน้อยก็มีได้แต่เอาเงินแจกนะ
อืม
บอกตรงๆเลยนะเดี๋ยวนิสัยคนไทยก็เคย
อืม
ลองแจกอย่างเดียว
อืม อืมลูกค้านั่งในร้านกับ ซื้อกลับบ้านเนี่ยแตกต่างกันเยอะไหมครับ
ก็นิดหน่อย
อืม
ก็นิดหน่อยแล้วก็ไม่มากหรอกนะ
อืมอืม
เพราะตอนนี้คนต่างคนต่างกลัว
อืม
คนไม่กล้าออกจากบ้าน
ครับ
มันทุกคนก็จริงๆเขาก็กลัวกันนะทุกคนก็ไม่อยากออกบ้านกัน
ครับ อืม
ก็ซื้อใส่ถุงมั่งอะไรมั่ง
อืม ครับ นี่พอประกาศล็อกดาวน์นี่ร้านลุงจะทำยังไงต่ออะครับ
ก็ต้องทำเหมือนนโยบายของ รัฐบาลเขา
อืม
เราต้องทำตามเขาทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม
มันออกนอกลู่นอกทางไม่ได้เรากฎหมายต้องเป็นกฎหมายอยู่แล้ว
อืม อืมนี่เพิ่งเปิดนั่งกินมาได้กี่เดือนนะลุง
ถึงสองเดือนมั้งหรือเปล่าเนี่ยลุงไม่แน่ใจเนาะ
อืม
เปิดตอนนั้นวันที่หนึ่งอะไรไม่รู้เป็นวันเสาร์
อ่า
พอวันที่สองมาก็คนก็ไปลือหาร้านร้านเราติดโควิดแต่เราไม่ได้ปิดเราไม่ได้ติดอะไรเราป้องกันเต็มที่อยู่แล้ว
อ่า อืมอืม อืม
เราช่วย
ซึ่ง ซึ่งพอเปิดมาลูกค้าก็เริ่มเข้ามาเยอะ
ก็เริ่มเข้าเริ่มพอพอจะเข้ามานั่งกินได้มั่ง
อืม แล้วก็
แล้วก็มาอยู่ๆก็ตกใจเมื่อเช้าก็นั่งดูเอ๊ะ
อ่า
ว่าอะไรนะเขาประกาศปิดเลยก็ยังไม่เชื่อใจทุกคนก็พูดกันไปพูดกันมาก็ดูในคลิปมั่งอะไรมั่ง
อืม
ก็โอเคก็เป็นจริง
อืม
แล้วก็ต้องทำตามเขา
อืม ค่าอ่า
ถ้าเราอยู่เฉยๆก็ก็ไม่รอดเดี๋ยวไม่มีจะกินเหมือนกัน
ถ้าปิดรอบนี้นี่รายได้กระทบอะไรยังไงบ้างไหมครับหมายถึงว่า มีผลกับอะไรอะไรอย่างนี้ไหม
มันก็ ก็กระทบนะเพราะว่า ก็ซื้อมาขายไปตอนนี้เราคิดว่าถ้าเราอยู่เฉยๆก็ไม่ได้พออยู่เพื่อนก็หาว่าติดโควิด
อืม
ถ้าปิดร้านนะ
อืมอืม
ถ้าขายก็ตังกระตายกันอยู่กันไป บางครั้งเนี่ยก็ควักทุนเก่ามาใช้
อืม อืม
ไม่ใช่มาจะอยู่ได้นั่นนะ
อืม
บางทีก็ต้องใช้ทุนเก่าเด็กก็ช่วยกันทำช่วยกันมากิน ถ้าหยุดรายได้ก็ไม่มี
เอ่อ